ท่านผู้ฟังที่เคารพ คำว่าขลังนี่ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ท่านให้คำจำกัดความเอาไว้ว่า ขลังนี่ก็คือกำลังแรงศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นเครื่องรางของขลังจึงหมายถึงสิ่งหนึ่งซึ่งมีกำลังแรงกล้าเกินกว่าธรรมชาติธรรมดา ทรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์อย่างลึกลับ อาจจะช่วยบันดาลดลให้ผู้มีเครื่องรางของขลังพกติดตัวนี้สำฤทธิ์ผลในสิ่งที่ต้องการได้อย่างน่าอัศจรรย์ เครื่องรางของขลัง ยังจำแนกออกเป็นสองประเภทหลัก ได้แก่ของขลังที่ช่วยให้มีความดีวิเศษเกิดขึ้นกับร่างกายเช่นว่าหนังเหนียว หรือว่าบังตาผู้อื่นทำให้เขามองไม่เห็นเป็นต้น กับของขลังชนิดที่ช่วยให้เกิดโชคลาภไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเมตตารักใคร่เอ็นดู ชาวไทยส่วนใหญ่นิยมเครื่องรางของขลังมาตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วก็นิยมเครื่องรางจำพวกที่ช่วยให้หนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันชาตรี เนื่องจากเมืองไทยในอดีตมักจะมีอริราชศัตรูยกทัพมารุกรานบ่อยครั้ง ชายไทยต้องจับอาวุธเข้าต่อสู้ปกป้องผืนแผ่นดิน การออกสู่สนามรบแต่ละครั้งเหมือนกับออกไปล้อเล่นกับความตาย เพราะฉะนั้นเพื่อปกป้องคุ้มครองชีวิตตัวเอง ชายไทยจึงต้องมีเครื่องรางของขลังพกติดตัวอยู่เสมอ เพื่อให้ร่างกายอยู่ยงคงทนต่อคมอาวุธของฝ่ายศัตรู โดนยิงโดนแทงไม่ทะลุผิวหนังเพราะว่าของขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้หนังเหนียว คงทนต่อคมอาวุธทั้งปวง และถ้าของขลังนั้นมีอานุภาพทางแคล้วคลาดประกอบด้วยก็ยิ่งดีใหญ่ ด้วยการอยู่ในสนามรบนี่อาจจะโดนอาวุธฟันแทงจากด้านหลัง หากไม่ทันระวังอาจจะเสียที ถึงขั้นเสียชีวิตได้ เกจิอาจารย์รู้ความในข้อนี้ดี จึงปลุกเสกเครื่องรางให้มีพลังอำนาจครบเครื่อง ทั้งอยู่ยงคงกระพันและแคล้วคลาดไปด้วยในตัว ปัจจุบันคนไทยหันมานิยมเครื่องรางของขลังประเภทเมตตามหานิยมสร้างเสริมโชคลาภ เพราะวิกฤตเศรษฐกิจนี่ไม่เข้าใครออกใคร เรื่องปากเรื่องท้องสำคัญกว่าหนังเหนียว คนไทยปัจจุบันร้อยวันพันปีแทบจะไม่เคยมีเรื่องสู้รบปรบมือกับใคร มีแต่ปัญหาเรื่องรายได้น้อยกว่ารายจ่าย ชักหน้าไม่ถึงหลัง ถ้าใครมีเครื่องรางที่ช่วยให้เงินทองไหลมาเทมานี่จะดีใจเหมือนได้แก้วทีเดียว เนื่องจากการมีเครื่องรางชนิดนั้นเหมือนจะได้แก้วสารพัดนึกมาไว้ในมือ นึกเงินได้เงินนึกทองได้ทอง ถ้ารู้ว่าที่ไหนมีของขลังอย่างว่าเนี่ยเป็นต้องไขว่คว้ามาพกติดตัวให้จงได้ ถึงแม้ว่าของสิ่งนั้นจะถูกปลุกเสกด้วยผู้เรืองวิชาฝ่ายศาสตร์มืดมนดำก็ไม่กลัว อย่างเช่นเรื่องที่จะเกิดขึ้นนี้ครับ ยุค IMF เนี่ยทำให้เงินบาทลอยตัว มาเยือนเมืองไทยเมื่อปี 2540 เป็นเรื่องประหลาดสำหรับคนไทยโดยเฉพาะชาวชนบทอย่างยิ่ง เคยมีนักข่าวทีวี สัมภาษณ์ผู้หญิงที่ภาคอีสาน ว่าป้ารู้ไหมเวลานี้เมืองไทยกำลังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจถึงขั้นเงินบาทลอยตัว ป้าแกหัวร่อน้ำหมากกระจายเลย เงินบาทลอยตัวได้เหรอ มันจะลอยไปไสกันนะไปไส แกนึกว่าเงินบาทลอยขึ้นฟ้านะอยู่ดีๆจะลอยไปทำไมอะไรประมาณนั้น แต่สำหรับนายสมบัติหนุ่มอีสานที่ทำมาหากินอยู่ในกรุงเทพ เขารู้ทีเดียวว่าเงินบาทลอยตัวนี่เป็นเรื่องร้ายแรงมากอธิบายไปก็ยืดยาว สรุปว่ามันทำให้แรงซื้อนี่หดหายมีคนตกงานเป็นล้านล้านคน กิจการขนาดใหญ่ปิดตัวเองไปกว่า 2,000 แห่งโครงการหมู่บ้านจัดสรรชะลอการก่อสร้างอย่างไม่มีกำหนดก็เพราะว่า สร้างต่อไปก็ไม่มีคนซื้อ งานในหน้าที่ของนายสมบัตินี่ทำเกี่ยวกับศิลปะ ชนิดหนึ่งเดิมขายดีเป็นเทน้ำเทท่า นายทุนรับซื้อผลงานของเขาไม่อั้นแต่ถึงวันที่เงินบาทลอยตัวบรรดานายทุนทั้งหลาย ก็ทำท่าจะม้วนเสื่อกลับบ้านเก่าไปตามๆกัน ทำให้รายได้ประจำของเขาหดไปอย่างน่าใจหายถึงขั้นชักหน้าไม่ถึงหลัง ต้องกู้หนี้ยืมสินกันอุตลุดเพื่อพยุงฐานะครอบครัวไว้ ที่สำคัญลูกๆ3คนของเขากำลังอยู่ในวัยเรียน ถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ต้องใช้เงินจำนวนมากส่งเสีย ลูกคนโตเพิ่งเรียนจบแต่ก็หางานทำไม่ได้ เรื่องเข้างานตามบริษัทห้างร้านนี่ไม่ต้องพูดถึงแต่ละแห่งประสบมรสุมกันทั่วหน้า ขนาดธนาคารยังแจกซองขาวเพื่อลดจำนวนพนักงานลงเกือบครึ่งของที่เคยจ้างอยู่ จะสอบเข้ารับราชการก็เป็นที่รู้กันลับๆว่าต้องมีเงินใต้โต๊ะ สำหรับผู้มีอำนาจให้คุณให้โทษในหน่วยงานนั้นๆเรื่องที่ว่านี้ถ้าเป็นช่วงก่อนเงินบาทจะลอยตัว นายสมบัติแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างสบายแต่ว่ามานาทีเนี้ยเขามืดแปดด้าน ลำพังข้าวสารจะกรอกหม้อในแต่ละวันก็ยังมีปัญหาจนเกือบจะคิดสั้น กู้เงินนอกระบบมาใช้ทั้งที่รู้ว่าตัวเองไม่มีทางผ่อนต้นผ่อนดอกได้ ท่ามกลางเมฆหมอกดำมืดที่ปกคลุมชีวิต อยู่ๆก็มีเพื่อนเก่าในวัยเรียนคนหนึ่งแวะมาเยี่ยมที่บ้านชานเมืองนนท์ หิ้วเหล้ายาปลาปิ้งติดมือมาด้วย เรียกว่ามาอย่างคนฐานะดี มีอะไรเดือดร้อนก็พร้อมจะช่วยเหลือ ระหว่างนั่งจิบเหล้าคุยกัน นายสมบัติก็ถามว่า ตอนนี้เขาแย่กันทั้งบ้านทั้งเมืองเอ็งทำไมดวงดีมีเงินใช้อย่างสบายวะเพื่อนฝูง บัดเอ้ย เอ็งก็คนอีสานหมู่เฮาลืมไปแล้วหรือไงว่าตอนที่อยู่บ้านที่สุรินทร์ เวลาเอ็งเดือดร้อนเข้าตาจนทีไร เป็นต้องพึ่งเครื่องรางของขลังนะถึงจะเอาตัวรอดได้ นายไพโรจน์เพื่อนเก่าก็ท้าความหลังให้ฟัง ปัญหาเรื่องปากท้องนะคนธรรมดาช่วยเราไม่ไหวแน่ แต่ของขลังเนี่ยช่วยได้เสมอ ข้าได้ข่าวว่าเอ็งกำลังมืดแปดด้านก็เลยแวะมาเยี่ยม พร้อมกับตัวช่วยที่จะแก้ปัญหาให้เอ็งได้แล้วมันอะไรกันนะเอ็งอย่าชักช้าลวดลายแล้วรีบบอกมาเร็วๆว่าข้าอยากจะรู้เต็มแก่แล้ว นายไพโรจน์ก็ล้วงกระเป๋าเสื้อหยิบวัตถุชิ้นหนึ่งมาให้ดู แกเห็นเครื่องรางชิ้นนี้มา เนี่ยเขาเรียกปู่ตาแดง ปลุกเสกโดยอาจารย์ของขลังชาวเขมรต้นตำรับไสยเวทมนต์ดำเลยล่ะ มีอานุภาพทางเรียกเงินเรียกทองกวักโชคลาภเข้ามาหา ผู้ที่มีปู่ตาแดงนี้พกติดตัวนะ เท่าที่ข้าอยู่ดีมีความสุขในยุคเงินบาทลอยตัวนี่ก็เพราะปู่ตาแดงนี่แหละช่วยข้า ท่านช่วยค้ำจุนไว้ นายสมบัติก็รับเอาปู่ตาแดงไปพิจารณาดูอย่างละเอียด พบว่าเป็นรูปหล่อเหมือนกับทำจากทองแดงความสูงราวๆสัก2 นิ้ว อยู่ในท่านั่งขัดสมาธิแต่ในตาที่เบิกโพลงนะเป็นสีแดงยังกับเลือดสดๆและดูท่าว่าจะขลังจริงอย่างที่เพื่อนบอก แค่จับไว้ในมือก็ขนลุกซู่ไปทั้งตัวแล้ว แล้วของดีวิเศษขนาดนี้ทำไมเอ็งไม่เก็บติดตัวไว้ล่ะ ข้ารับไม่ได้หรอกเอ็งเอาไว้เถอะ บ้านข้านะอยู่ติดชายแดนเขมรจะไปบูชามาอีกสักเท่าไหร่ก็ทำได้ง่ายๆไอ้แดนมันบอกข้าว่าเอ็งกำลังแย่หนี้สินล้นพ้นตัว ถ้าไม่รีบแก้ไขตอนนี้จะไปรอเมื่อไหร่กันวะ ถ้าเอ็งพูดอย่างนี้ข้าก็เบาใจหน่อย ว่าแต่ต้องตั้งเครื่องเซ่นอะไรไหมเนี่ยก็นิดหน่อย เช้าวันขึ้น15 ค่ำวันพระนะ ก็ตั้งไหว้ด้วยเหล้าขาว1 ถ้วยตะไล พร้อมมาของแกล้มสดๆขาวๆจานเล็กๆวันธรรมดามีทุกข์เดือดร้อนอะไรก็อธิษฐานจิตถึงปู่ตาแดงในกระเป๋าเสื้อ แล้วก็บอกท่านให้ละเอียดว่าอยากจะได้ความช่วยเหลืออะไรมั่ง ถ้าอยู่ในวิสัยที่ปู่ตาแดงจะช่วยได้สิ่งที่ขอ ก็จะบรรลุผลในเร็ววันทันตาเห็นทีเดียวเลยเว้ยเพื่อน ขอบใจเองมากเพื่อนฝูง ถ้าลืมตาอ้าปากได้เมื่อไหร่เนี่ยข้าจะไปขอบคุณเองถึงบ้านเชียวนะ คืนนั้นนายไพโรจน์ลากลับไปแล้ว นายสมบัติก็ยังนั่งจิบเหล้าอยู่จนดึกดื่นลูกเมียเข้านอนกันหมดแล้วเพราะต่างก็ทุกข์ใจพอๆกับหัวหน้าครอบครัว เมื่อทุกคนรู้ดีว่าเงินในบ้านร่อยหรอแทบจะไม่มีเหลือสำหรับเวลาอันยาวนานก่อนสิ้นเดือน งานศิลปะของเขาที่ทำก็หานายทุนรับซื้อแทบไม่ได้ พวกที่ยังซื้ออยู่ก็ร่อแร่เต็มที ปู่ตาแดงเนี่ยเป็นแสงสว่างสุดท้ายที่ปลายอุโมงค์เขาก็ตบกระเป๋าเสื้อยกมือไหว้ท่วมหัวก่อนอธิษฐานเบาๆเหมือนกับกระซิบให้ตัวเอง โอ้พ่อปู่ตาแดงที่เคารพ บักจ้อนลูกคนโตของผมกำลังจะเข้าสนามสอบภายในอาทิตย์นี้ถ้าปู่ช่วยให้มันสอบเข้าได้แล้วผมจะเซ่นไหว้ปู่ด้วยไก่ต้ม1ตัวเหล้าขาว1ขวดครับ บอกกล่าวเสร็จพร้อมกับความหวังที่เริ่มผุดขึ้นในใจก็นั่งจิบเหล้าได้อย่างมีความสุขถึงค่อนดึก ถึงได้เข้านอนแล้วก็ผล็อยหลับไป ก่อนสิ้นเดือนเดือนนั้นลูกคนโตกลับบ้านอย่างดีอกดีใจ บอกเขาเสียงระล่ำระลัก ผมสอบเข้ารับราชการได้ที่12ครับพ่อ โอ้ฝันเป็นจริงชัดๆเลยมีคนเข้าสอบตั้งเกือบหมื่นรับแค่10กว่าคนใครจะเชื่อว่าผมสอบได้ที่12แม่แม่อยู่ไหนเนี่ยแม่ผมสอบเข้าได้แม่ บักจ้อนมันร้องเอะอะลั่นบ้านให้ทุกคนดีใจตามไปด้วย ลูกคนโตพูดไม่ผิดมันเหมือนฝันที่เป็นจริง ชัดๆเท่าที่นายสมบัติพอจะรู้จากคนวงในพวกที่สอบได้ที่1ถึงที่5สอบได้ด้วยฝีมือจริงๆส่วนบักจ้อนได้ตำแหน่งรั้งท้ายทั้งที่ข่าววงในบอกว่าจากที่6ถึง12นี่ต้องยัดเงินใต้โต๊ะก้อนใหญ่เป็นแสน ถึงจะผ่านสนามสอบเข้ารับราชการได้ แต่ว่าอารมณ์อิ่มเอิบยินดีเกิดกับนายสมบัติได้ไม่นานก็ห่อเหี่ยวตามเดิม เมื่ออนาคตลูกกำลังจะไปได้สวย แต่อนาคตในบ้านที่ทำท่าจะจบเห่ก่อนสิ้นเดือนเป็นแน่ เขายังมองหาทางออกของครอบครัวไม่เห็น เงินไม่กี่ร้อยจะไปทำอะไรได้ในยุคข้าวยากหมากแพงอย่างนี้ เขายังไม่แน่ใจนักกับความช่วยเหลือของปู่ตาแดง บักจ้อนมันเรียนเก่งอยู่แล้วมันอาจจะเป็นความสามารถล้วนๆของลูก ถ้าปู่ตาแดงเข้มขลังจริงแล้วก็พรุ่งนี้เขาจะลองแทงหวยกับป้านีคนเดินหวยสัก100 บาท แทง3ตัวตรงข้างบนชุดเดียวไปเลยถ้าขลังอย่างที่เพื่อนพูดโปรโมทเนี่ย เขาจะถูกหวยรวยทรัพย์ตกครึ่งแสนหายจนไปได้อีกนานทีเดียว ก่อนวันหวยออก นายสมบัติจำเป็นต้องกู้ยืมเงินจากนายทุนนอกระบบเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านไปก่อน อย่างแย่ที่สุดก็เอาเงินจากงานศิลปะที่จะส่งตอนต้นเดือนไปโปะดอกเบี้ย เพื่อป้องกันคนทวงหนี้ตามมาเหยียบเขาถึงบ้าน หลังจากนั้นจะเอาเงินที่ไหนมาใช้ต่อนี่ค่อยคิดอีกทีนึง กล่าวโดยสรุปก็คือเกิดความประหลาดน่าพิศวงขึ้นมาอีกนายสมบัติเกิดมาไม่เคยแทงหวยถูกสักงวดเดียว แต่ว่างวดต้นเดือนนี่เขาถูก3ตัวบนตรงเพงอย่างเหลือเชื่อ น่าเหลือเชื่อป้านีเอาเงินถูกหวยมาให้ถึงบ้านพร้อมกับแสดงความดีใจ ปัญหาใหญ่ถูกคลี่คลายไปแล้ว เขามีเงินไปคืนนายทุนนอกระบบก่อนที่ดอกจะทบต้น ทำให้ยอดเงินกู้กลายเป็นดอกบานไม่รู้โรยสร้างความวิบัติให้เขาไปมากกว่านี้ ใช่แต่เท่านั้นหนี้สินที่เคยหยิบยืมญาติสนิทมิตรสหาย ก็มีเอาไปใช้คืนให้ครบทุกคนและทุกบาท ปลดหนี้ได้อย่างโล่งอกโล่งใจแสดงว่าปู่ตาแดงขลังจริง สามารถดลบันดาลโชคลาภได้สมกับที่เพื่อนพูดโปรโมทไว้ เขาก็จัดเครื่องเซ่นอย่างหรูตั้งไหว้ปู่ตาแดงประกอบด้วยไก่ต้มสุก1ตัวพร้อมเครื่องใน ของคาวของหวานอย่างละจานเหล้าโรง28ดีกรีอีกขวดหนึ่ง เมียถามว่าตั้งไหว้อะไรก็บอกส่งเดชไปว่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่ยอมบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคืออะไร เพราะรู้ว่าเมียเป็นคนหัวสมัยใหม่ไม่เชื่อเรื่องโชคลางหรือว่าของขลังอะไรทั้งสิ้น เขาจะยอมให้หล่อนพูดจาดูหมิ่นปู่ตาแดงไม่ได้เด็ดขาด ต่อมาเขานึกขลังตามเพื่อนบ้านไปเข้าบ่อนเล็กๆในซอย ลองอธิษฐานขอลาภจากปู่ตาแดงอีกทีเป็นการทดสอบความขลังเพื่อแน่ใจว่าเต็มร้อย ว่าการถูกหวยไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเป็นเพราะเขาเกิดดวงดีขึ้นมาเอง และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นตามเคยปกตินายสมบัติเป็นหมูถูกเชือดอยู่เสมอเล่นไพ่ที่ไหนก็มีแต่เสียยันป้าย จนเกิดความเข็ดขยาด แต่ว่าคืนนั้นก็ฟันเงินจากวงไพ่เป็นว่าเล่นได้เงินเข้ากระเป๋าเป็นฟ่อนฟ่อนยังกระเสกได้ทำเอานายบ่อนหัวเสียด่าคนแจกไพ่ของบ่อนสาเสียเทเสีย ฝ่ายนายสมบัติไม่อยู่รอดูคนแจกไพ่โดนเหยียบฮะแจวออกมาจากบ่อนพาเพื่อนไปเลี้ยงดูปูเสือที่ร้านข้าวต้มโต้รุ่งจนเต็มคราบ ให้สมกับที่ชวนเขาไปรับโชคจากบ่อนแห่งนั้น ยังมีโชคดีอีกนิดหน่อยที่เขาได้รับก็คือหลังจากนั้นดูเหมือนทุกอย่างจะพลิกผันชนิดหน้ามือเป็นหลังเท้า ครอบครัวของเขาประสบเรื่องไม่น่าเชื่ออย่างต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่ลูกชายคนรองเรียนอยู่ในสถาบันแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับสถาบันนักเรียนนักเลง ที่เรียนของลูกชายนะเป็นสถาบันพาณิชย์หญิงชายเรียนรวมกัน ไม่ใช่พวกเกกะเกเรอะไรทั้งนั้น เย็นวันหนึ่ง นายเคนลูกคนรองนี่ขึ้นรถเมล์กลับบ้านบนรถมีนักเรียนนักเลงกลุ่มหนึ่งโดยสารมาด้วย ระหว่างรถติดไฟแดงนักเรียนนักเลงจากสถาบันคู่อริผ่านมาเห็นเข้าพอดีก็เลยปาระเบิดเข้ามาในรถเมล์แบบไม่สนใจว่าใครจะเจอลูกหลง คราวเคราะห์ร้ายจึงตกกันนายเคน เจอสะเก็ดระเบิดเข้าเต็มหน้า ต่างกับคนที่อยู่ใกล้กันซึ่งบาดเจ็บคนละเล็กคนละน้อยเท่านั้น ลูกชายของนายสมบัติเข้ารับการดูแลที่โรงพยาบาลของรัฐเกือบเดือนปรากฏว่าในตาบอดทั้งสองข้าง หมดอนาคตทางการศึกษาลงเพียงเท่านั้นและตลอดเวลาที่ลูกอยู่โรงพยาบาลเมียของเขาก็ไม่เป็นอันกินอันนอนคอยแต่แวะไปเยี่ยมเป็นกำลังใจให้ลูกชาย ตอนนี้เองเข้ากับคำพังเพยที่ว่าความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรก นางอ้อยเมียนายสมบัตินั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปเยี่ยมอาการลูกชายตามปกติ แต่ก่อนที่ลูกจะออกจากโรงพยาบาลเพียง 2-3 วัน มอเตอร์ไซค์คันที่โดยสารไป โดนรถกระบะเฉี่ยวชนอย่างจังทั้งรถทั้งคนกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง นางอ้อยคนซ้อนท้ายไม่รู้ว่าจะถูกชนทางด้านหลังกระเด็นไปอย่างเสียหลักหล่นกระแทกพื้นถนนบาดเจ็บสาหัสเป็นตายเท่ากัน ร้อนถึงนายสมบัติต้องทิ้งงานประจำ เที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างบ้านกับโรงพยาบาลเพื่อจะดูแลสองแม่ลูกเหนื่อยสายตัวแทบขาด กลับถึงบ้านทำงานศิลปะซึ่งต้องใช้ความละเอียดอ่อนก็ทำไม่ไหวแล้วได้แต่ดื่มเหล้าเผากลุ้มจนกระทั่งผล็อยหลับไปด้วยความเมา ดูเหมือนมรสุมชีวิตจะกระหน่ำซ้ำเติมไม่พอ ลูกชายคนโตเพิ่งรับราชการสดๆร้อนๆก็เกิดปัญหาใหญ่ถูกกล่าวหาว่าทุจริตต่อหน้าที่ซึ่งต้องรับผิดชอบกับเงินก้อนมหึมา ถึงจะเป็นเพียงลูกน้องในหน่วยงานนั้น แต่ว่าลูกพี่คดโกงลูกน้องก็ต้องพลอยติดร่างแหไปด้วย โดนสั่งพักงานอย่างไม่มีกำหนด จนกว่าการสืบคดีจะแล้วเสร็จยังไม่แน่ว่าจะพ้นโทษทางกฎหมายหรือเปล่า บักจ้อน หรือชื่อจริงว่านายอำนวยก็เลยพลอยตกที่นั่งเดียวกับพ่อ นั่งดื่มเหล้าเผากลุ้มไปด้วยกัน ครั้นลูกคนรองคือนายเคน ซึ่งมีชื่อจริงว่านายอำนาจ ออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านพ่อกับพี่คนโตก็ต้องช่วยปลอบอกปลอบใจให้คลายความกลุ้ม เพราะว่าคนตาดีที่อยู่ๆก็ตาพิการเนี่ยทำใจยอมรับความจริงได้ยาก กว่าจะคุ้นกับสภาพบ้านเรือนต้องเดินคลำทางไปเข้าห้องน้ำห้องส้วมห้องนอน เกิดความยากลำบากไปสารพัดร่ำร่ำจะคิดสั้นฆ่าตัวตายเสียให้ได้ นายสมบัติก็ไม่มีเวลาอยู่ดูแลลูกต้องปล่อยให้พี่ชายคนโตดูแลนายอำนาจแทน ส่วนเขาต้องวิ่งไปเฝ้าเมียที่โรงพยาบาลวันแล้ววันเล่า กว่าอาการบาดเจ็บจะเริ่มทุเลา ก็ปาเข้าไปเดือนเศษเงินทองที่ถูกหวยร่อยหรอใกล้จะหมดกระเป๋า เหลือเพียงรายได้เล็กน้อยจากงานศิลปะจนนายสมบัติเริ่มสงสัยในความขลังของปู่ตาแดง เพราะตั้งแต่ได้ปู่ตาแดงไว้ในบ้าน มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในระยะแรกก็จริงแต่ว่าหลังจากนั้นเรื่องร้ายๆก็ทยอยเกิดขึ้นกับตัวและครอบครัว แต่ละเรื่องล้วนแต่น่ากลัวทั้งสิ้น นาทีนี้คนที่ยังปลอดภัยก็มีเพียงเขากับลูกสาวคนเล็กเท่านั้นเอง ก่อนที่การสิ้นเนื้อประดาตัวจะมาเยือนครอบครัวเป็นคำรบสอง นายสมบัติก็รีบเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนคือนายไพโรจน์ที่จังหวัดสุรินทร์ เพื่อจะไต่ถามไม่หายสงสัยว่าเขาทำผิดอะไรหรือเปล่า ปู่ตาแดงยังมีข้อห้ามอะไรที่ต้องเคารพบูชาอีกหรือเปล่าและสารพัดคำถามที่เขาอยากรู้เกี่ยวกับความขลังของปู่ตาแดง ที่เขาพกติดกระเป๋าเสื้อตลอดเวลา แต่นายไพโรจน์เพื่อนรักนั้นไม่ได้อยู่ที่บ้านนานแล้ว ญาติญาติของเขาบอกว่าเดินทางไปพบอาจารย์ที่เมืองเสียมราชประเทศเขมรแล้วหายเข้ากลีบเมฆไปเลยจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างก็ไม่รู้ นายสมบัติเคยอยู่ที่สุรินทร์มาตั้งแต่เล็กยันโตเรียนจบมัธยม พอจะรู้จักวัดป่าสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลายแห่ง แต่ละวัดเป็นพระนักปฏิบัติสำเร็จในทางธรรมขั้นสูงแทบทุกรูป เขาก็แวะไปยังวัดแห่งหนึ่งเพื่อเข้าพบท่านสมภาร ซึ่งผ่านการจาริกธุดงค์อยู่ตามป่าเขาหลายสิบพรรษา เมื่อได้กราบพบสมความตั้งใจก็นำเอาปู่ตาแดง ให้ท่านพิจารณาดู ท่านไม่กล่าวอะไรเลยเป็นแต่เรียกศิษย์วัดให้เอาปู่ตาแดงไปฝังในป่าช้า แล้วก็บอกเขาว่าต่อไปเนี้ยชีวิตจะดีขึ้นแต่อย่ายุ่งกับเรื่องมนต์ดำอีกนะ ของพันเนี้ยมีโทษมากกว่าให้คุณ ท่านให้โอวาทสั้นๆแต่ว่ากินความหมายลึกซึ้ง เขากราบลาท่านกลับ บ้านที่เมืองนนท์อย่างโล่งใจทั้งที่ไม่มีปู่ตาแดงติดกระเป๋า ป่านนี้เพื่อนเกลอตัวดีจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ คาดว่าคงจะเจอทีเด็ดปู่ตาแดงเข้าให้ถึงกับวิ่งโร่ไปให้อาจารย์เขมรช่วย กลับถึงบ้านไม่นานนักเมียก็หายดีจากอาการบาดเจ็บสาหัสออกจากโรงพยาบาล นั่งแท็กซี่ตามนายสมบัติกลับบ้านได้ ส่วนนายอำนวยลูกคนโตที่ว่าเกิดคดีความกับต้นสังกัด ต่อมาหน่วยเหนือก็สืบทราบว่านายอำนวยไม่เกี่ยวกับเรื่องทุจริตเอาผิดเฉพาะตัวการใหญ่ 5-6 คนเท่านั้น พวกหางแถว10 กว่าคนกลับเข้ารับราชการได้ดังเดิม ปัญหาเดียวที่เหลืออยู่ก็คือนายอำนาจซึ่งในตาพิการ ต้องอดทนรอรับการบริจาคดวงตาต่อไปอีกสักพักหนึ่ง เท่ากับชีวิตครอบครัวกลับคืนสู่สภาวะปกติคือลุ่มลุ่มดอนดอน กินอยู่เขียมเขียมหน่อยก็พออยู่รอดไปได้ในยุควิกฤตของประเทศโดยส่วนรวม ไม่ใช่มีแต่ครอบครัวเขาแห่งเดียวที่ประสบกับภัยวิบัติแห่งนี้ ปัจจุบันนายสมบัติฝ่าฟันวิกฤตจนลงหลักปักฐานได้ด้วยดีตามควรแก่อัตภาพ ลูกๆเรียนจบลูกคนรองได้ดวงตาจากผู้บริจาคก็ทำให้เรียนต่อได้ กระทั่งจบรับปริญญามีงานการทำเช่นเดียวกับลูกคนเล็ก ซึ่งทั้งหมดก็เป็นฝั่งเป็นฝาไปแล้ว เขาหมดห่วงสิ้นกังวล หากินพอเลี้ยงดูกันสองตายายก็ไม่ลำบากขัดสนอะไรนัก แต่ที่แน่ๆก็คือเขาเข็ดจนตาย เรื่องศาสตร์มืดมนดำอันเป็นศาสตร์ลี้ลับซึ่งให้โทษมากกว่าให้คุณครับนี่ก็คือเรื่องของนายสมบัติกับ สิ่งที่เรียกกันว่า ของขลังครับ